ประมาณสัก4-5 เดือนเนี่ยเจ้าเพราะว่ากำลังบ่มไปอยู่เจ้าพร้อมกับเราสับปะรดเจ้า
หัวหน้าค่ะอีก 4-5 เดือนนะคะ
อีก4-5 เดือนกลับมาใหม่นะคะ
เดี๋ยวเราทำโครงการมาใหม่
หัวหน้านับไหมคะเดือนไหน
ไม่เป็นไร คือ
หน้าหนาวมาเนี้ย
สิ่งหนึ่งที่ลงมาทำก็หนึ่งเรามองแล้วว่า มาช่วยผู้ประกอบการของคนเมืองแพร่เนาะเราทำไงให้เขาลดใช้พลังงานขนาดลดใช้พลังงานเนี่ยเกิดต้นทุนเขาจะต่ำลงแล้วก็รายได้ก็จะเพิ่มมากขึ้นอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเข้ามาช่วยอันนี้ข้อจำกัดคือปีหนึ่งเราจะลงได้ประมาณปีละแห่งโครงการลักษณะนี้นะครับได้ปีละแห่งเพราะว่า เราจะมีขั้นตอนรับสมัครชุมชนที่เข้าร่วมโครงการวิสาหกิจที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะปีละครั้งพอเราได้เลือกเสร็จแล้วก็เราจะส่งชื่อไปให้ทางท่านผู้ว่าเนี่ยนำรายชื่อต่างๆเหล่านั้นนะครับเสนอไปที่กระทรวงพลังงาน พอกระทรวงอนุมัติมาปุ๊บเราก็จะมาเริ่มดำเนินการนะครับดำเนินการ ก็ นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เราทำนะครับ จากภาพคาบเก่าปีที่แล้วนี่เราไปดูบ่อแก๊สกันใช่ไหมอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับปีนี้เราเลยพามาดูอย่างอื่นบ้างเพราะว่าบ่อแก๊สเนี่ยเราไปดูแล้วนะปีที่แล้วอันนี้เรามาดูเรื่องของการใช้เตาการใช้โซลาร์เซลล์นะครับเพื่อที่จะให้เห็นภาพว่าไอ้พลังงานทดแทนเนี่ยมันอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะ แล้วยิ่งไม้ที่เราเห็นพวกนี้ กับคนเมืองแพร่เนี่ยเราจะใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับใน
มันเฮาบ่ได้เจ้ามันจะแย่ง
กระบวนการผลิตต่างๆนะไม้ นั้นบ้านเราเนี่ยแพร่เนี่ยมีไม้เยอะนะก็ยังคิดอยู่เตาพวกนี้อนาคตอาจจะไปทำไว้ในโรงเรียนบ้างนะครับเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยบางแห่งก็ต้องทำอาหารเลี้ยงนักเรียนนะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นการประหยัดแก๊สถังที่ต้องซื้อก็จะใช้ฟืนแทนนะ
ในเรือนจำนะ ใคร